สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้มาถ่ายทำร้านวสันต์นะครับปลาสวยงามนะนี่ของเฮียวสันต์นะ มาถึงโชว์รูมที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ ตลาดปลาฟิชวิลเลจนะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของกันนะฮะ น่าจะคุณคุณที่ร้านเล่นะฮะ เลยครับเขาเผลอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สู้สวัสดีครับครับผม
เนี่ยเถ้าแก่นะครับมาที่ อ่ะวันนี้
ไปเที่ยวมาเที่ยวเหรอครับ
มาเที่ยวครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตโชว์รูมใหญ่นะนี่ของเถ้าแก่เลย
อ๋อได้เลยครับมาเดี๋ยวผม present ให้เองเลย
อ่ะโอเคครับ
ได้ครับผม
ว่างนะพี่วันนี้ว่างนะ
ว่างว่างพอดีก็ก็ก็ว่างครับตอนนี้มีอะไรแต่ว่าก็ยุ่งแต่ว่างอยู่แล้ว
อ่ะโอเคครับ อ่ะโอเคครับ เมื่อกี้ใหม่รอบนึงพี่เฟิร์นบอกว่าไปส่งปลา พี่เฟิร์นบอกว่าพี่วสันต์ไปส่งปลาเมื่อกี้ผมมารอบนึงแล้ว
ครับผม อ๋อใช่เดี๋ยวเพิ่งจะกลับมาครับใช่ครับแต่ว่าก็มันก็ยุ่งแต่ว่าเราวางงานไม่ได้หมดแล้วครับ
ใช่ฮะนี่โอเคฮะ อ๋อดีฮะเฮงเฮงครับพี่อ่าครับผมอ่ะ
พร้อมพร้อมครับพร้อม ครับผม
ตู้ตู้แรกพี่วสันต์เสนออะไรดี
ได้เลยครับ นี่เลยไหมตัวนี้เลยสีใบไผ่จัมโบ้เลยครับ
ได้ครับได้ โอ้ซิลใบไผ่นะพี่
ไซส์จัมโบ้เลยปลาจับธรรมชาติ
นี่จากธรรมชาติเลยนะ
ใช่ครับ มาจากทางใต้นะตัวนี้ มาจากแต่ระนอง
สวยนะครับ
ใช่ครับนี่เป็นไซส์จัมโบ้เลยลองดูเทียบกับมือ
อ่าครับผมโหใหญ่นะใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับ
นี่
นี่พวกซิลใบไผ่
อย่างนี้ตัวกี่บาทนะพี่
อันนี้ตัวหนึ่งสี่สิบบาท
ไปประดับแบบไม้น้ำมาสวยนะ
ได้ได้ครับมาฮะเป็น
สี่สิบบาทเท่านั้นตัวใหญ่ด้วย
ใช่ครับถ้าไปเทียบกับโคโก้นี่ก็ผิดไปเลย
อ่าครับผมอ่าต่อมาอันนี้ pink tail มาฮะ
pigtail pigtail อันนี้สายขุนครับอ่านี่ตัวจิ๋วเลยลูกมัน
อ่า pink tail ตัวจิ๋ว นี่จิ๋วนะน่ารักเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้น่ารัก เกล็ดเหมือนปลามังกรเลยนะหางสีชมพู
อ่าครับผมสวยนะสวย
สวย ตัวนี้สวยครับ ใช่ครับ
นี่บุกโชว์รูมใหญ่นะครับ
อันนี้ pigtail
ต่อไปอันนี้
ตะเพียนหยดน้ำ
ตะเพียนหยดน้ำอ่ะดูตะเพียนหยดน้ำ นะสวยๆอย่างนี้ตัวกี่บาทพี่
อันนี้ตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะสี่สิบบาทครับ
อ่าตะเพียนหยดน้ำ
ใช่ครับ
ใหญ่เต็มที่เขาไม่ใหญ่มากใช่ไหมไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มากครับนี่ใส่ไม้น้ำได้ครับ ราคาผมไม่ค่อยแม่นนะครับ
อ่าครับผม
แต่ข้อมูลอย่างอื่นพอได้นะครับ
ได้ได้เดี๋ยวเอาข้อมูลปลากันนะราคาเป็นหลังไมค์ดีกว่า
ได้เพราะว่าราคามัน ไม่เป็นไรราคาก็บอกไปคร่าวๆได้ครับเพราะว่ามันเป็นราคาปลีกถ้าเกิดราคาส่งมีจำนวนก็ค่อยว่ากันไป
อ่าโอเคครับอ่ะ อ๋อได้ครับส่วนมาก เรื่องของราคานี่จะเป็นจะเป็นแอดมินแอดมินจะทราบดีนะพวกน้องอาทิตย์น้องไอซ์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ได้ครับ แต่ว่าราคามันจะขึ้นลงอยู่ตลอดผมก็เลยไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
อ่าผันผวนนะผันผวน
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดแบบราคาส่งก็นี่ก็ว่าไป
อ่าครับผม
อันนี้ราคาหน้าร้านก็คร่าวๆนี่ครับปลาน้ำผึ้งเผือก
อ่าต่อมาครับน้ำผึ้งเผือก ครับผม
ช่วงนี้จะหมดหมดฤดูของปลาน้ำผึ้งปลาแม่น้ำแล้วนะครับจะเป็นฤดูเพาะพันธุ์ใหม่แล้ว
อ่าครับ
อันนี้เป็นปลาเก่าๆที่เป็นแบบก้นบ่อ
เก็บไว้นะแต่ดูดตะไคร่น้ำได้ดีเลยนะครับ
ใช่ครับ เก็บไว้ก็เดี๋ยวต่อไป ใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นตัวเล็กๆออกมาจากตลาดแล้ว
อ๋อเป็นด่างๆเลย
แต่ตอนนี้ตัวเล็กๆมันไม่มี
อ่าครับผม
จริงๆแล้วเขาเป็นสีดำ
อ่าครับ
แล้วก็พัฒนามาเป็นสีเผือกเก็บพ่อแม่เผือกมา
ครับ
แต่เนี้ยกว่าจะ
แล้วก็เป็นด่างอีก
กว่าจะจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจเพาะสีด่าง
อ่าครับ ครับ
จริง ๆ แล้วเขาตั้งใจ จริง ๆ แล้วเขาตั้งใจที่จะเพาะสีเผือก
ครับ
ทีนี้ มันลอกไม่เกลี้ยง มันจะพัฒนาคือตอนเล็กๆเนี่ยมันจะดำดำทั้งบ่อเลย
อืม
แล้วเราค่อยๆลอกลอกออกเหมือนปลาคาร์ฟเหมือนปลาทอง
ครับ ครับ
ปลาทองตัวดำๆพอแล้วเดี๋ยวจะลอกเป็นสีทอง
อ่าฮะ
ทีนี้อันเนี้ยคือเกรดที่มันลอกไม่เกลี้ยง เขาก็เลยมาเรียกว่าน้ำผึ้งด่างหรือน้ำผึ้งแฟนซี
อ่าครับ อ่าครับ
ก็มีราคาในต่ำกว่าน้ำผึ้งเผือกแค่นี้ครับ
อ๋อเข้าใจครับ
แต่ว่าก็สวยกว่าน้ำผึ้งดำ
ก็เป็นด่างนะก็ดีกว่าดำอ่าดีกว่าดำ
อ่าใช่ครับด่างก็ก็ดีกว่าดำใช่ครับ ครับก็ผมว่าก็น่าคลาสสิกดีครับลายแฟนซี
โอ้ใช้ได้นะอ่ะแล้วนี่อโลน่าเงินเห็นเลยนี่อ่า
ใช่ครับ อ่านี่ลงอโลน่าเงินใช่ครับอันนี้ลูกค้าสั่งไว้ก็เตรียมส่งลูกค้า
นี่ โอ้อันนี้กี่ร้อยครับพี่
อันนี้ตัวหนึ่งสองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบเท่านั้นนี่
ใช่ครับ อันนี้ก็ไซส์เครื่องหน่อยตอนนี้ราคาเริ่มขยับขึ้นนะครับ
ครับผม
ไม่ขยับขึ้นนะขยับลง
ขยับลงนะอ๋อ ขยับลง
ขยับลงครับ
มาที่นี่ก็มีมุกอีกนะ
ใช่ครับขยับลงไม่ขยับขึ้นนะครับราคาก็
โอเค นึกว่าจะมีมุกที่ร้านเล่อย่างเดียว
<laughs> อันนี้เป็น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 มาตรฐานของของตัวเอง
อ่ะครับผม
ครับผมเดี๋ยวลองดูตัวต่อต่อไปไหมครับเดี๋ยวดู
อ่ะ ได้ครับพี่วสันต์อ่ะตามสบายครับ
อะไรเดียว
เอาคร่าวๆครับ ไม่ต้องทุกตู้ก็ได้ วันนี้มา
ได้ได้ครับคร่าวๆนี่ครับนี่ครับนี่นะดูนี่
เป็น อี พีพิเศษให้ร้านนี้เลยฮะ นี่เต่าหมูบินหลายคนถามอยู่นะฮะ
ใช่ครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะครับถ้าตาแดงต้องเข็มทิ่มเอานะครับ
ครับผม อ่าเข็มทิ่มเลือดไหลเลือดไหลด้วย
เข็มทิ่มตาเดี๋ยวจะแดง
นี่ฮะ
ใช่ครับอันนี้เต่าบิน
อ๋ออันนี้ดูกินดีนะ ผมดูเขา
อันนี้
งับพื้นนี่กินดี
อ่าใช่อันนี้อันนี้สมบูรณ์หมดแล้วครับก็คือกินกินกินหมดแล้วครับทุกตัวเลยใช่ครับ
สมบูรณ์นะ กินหมดแล้วกินดีนะฮะ
ดูจากตัวดูจากท้องป่องเดี๋ยวผม
เต่าหมูบินไหลท่านถามหานะครับ นะสวยๆนะ นี่ อันนี้สองพันห้านะครับ
ครับราคาหน้าร้านครับ
หน้าร้านนะสองพันห้า
ราคาหลังร้านเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
หลังร้านค่อยว่ากันเอาหลายตัวก็ยิ่งถูกนะนี่นี่นี่มีโชว์ด้วย
อ่านี่โชว์โชว์ดูนี่กินจริงเปล่า ดูนี่มันกินจริงเปล่า
ดูซิว่าคุยเกินจริงเปล่า
คุยคุยเกินจริงมันจะมันกินหมดแล้วครับพวกนี้
อ่าฮะ น้องมีเลหมีดูออกครับว่าแปลว่าเต่ากินแล้ว
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าสมบูรณ์แล้วท้องเริ่มกลางแล้ว
อ่าเนี่ย
อ๋อ
เขายังไม่เห็น
<laughs>
<laughs> ยังไม่เห็น
อันนี้ต้องไป speed แล้วนะเดี๋ยวกินเวลา
อ่าฮะ นี่ อ่ะเดี๋ยวมาฮะ อ่ะดูสักตัวหนึ่งโชว์หน่อยดิเรา
โชว์หน่อยเร็วเดี๋ยวอายเหรอ
เดี๋ยวเจ้าของเจ้าของขายหน้าแล้ว อ่านี่กินแล้วกินแล้วรอดแล้วนี่นะอ่างับแล้วตัวหลังเนี่ย
กินทุกตัวนี่กินทุกตัว
ตัวหน้าตัวหน้าเร็วตัวหน้า อาหารยังไม่เจอ
แต่อันตรายครับซื้อไปแบบผอมๆมันไม่กินเนี่ยโหมันนะบางคนนี้
อ่าครับผมนี่นี่กินนะกินเห็นไหม
ปัญหาใหญ่เหมือนกันนะบางคนได้เต่ามาแล้วทำไมไม่กินทำไมไม่กินคนชอบถามเยอะมากปัญหาใหญ่เหมือนกัน
อ่ากินน่ารักมากนี่กินแล้วอ่า อ่ามีคำถามหรือว่าพี่วสันต์สามารถส่งได้ทั่วประเทศไหมเอ่ย
ได้ครับทั่วประเทศครับ
ได้นะ
ทางไหนก็ได้ที่มีมีรถวิ่งไปได้ผมไปได้หมดแหละครับ
ถ้าในป่าอะไรไกลๆไม่เอานะ ต้องต้องรถผ่าน
ใช่ครับให้รถไปวิ่งใช่ครับ
รถรถผ่านได้นะโอเคฮะ
ส่งได้พยายามส่งให้ได้ทุกช่องนะแต่ว่าก็ต้องดูว่าบางทีมันมันจะยากหรือจะง่ายแต่ว่ามันก็ไปได้
อ่าได้ครับ
ก็เดี๋ยวก็ค่อยดูว่ามันยากเราอาจจะต้องใส่ถุงนี้ปลาจำนวนเยอะจำนวนน้อยอะไรก็ต้องมาคุยกันหลังไมค์ใช่ครับใช่ครับ
มาคุยกันก่อน อ่าครับผมมาคุยหลังไมค์หรือว่าอาจจะนัดศูนย์กลางที่ส่งก็ได้นะนะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าถามว่าส่งก็ส่งได้ส่งได้หมดครับ
อ่าครับผมส่งได้ทั่วประเทศนะ
ครับผมใช่ครับ
นี่มีเสือตอด้วยนี่ปลาดั้งเดิมที่เข้าวงการนะฮะ
อ่าตัวนี้ถ้าเกิดอยากรู้ประวัตินี่โหมีประวัตินานนะครับ
อันอันนี้อันนี้อันนี้ทำไมดูน้องเขาล่ำจังพี่
นี่เฉพาะภาพเฉพาะ เฉพาะภาพนี้นี่ผมซื้อมาสามพันห้านะ
ครับผม โอ้สุดยอดเลยฮะ
อ่า
เป็นปลาของพี่เองไหม
โหเดี๋ยวเรื่องนี้เกิดเล่าตอนขนลุก
ยาวนะ
ยาวคืออ่ามันเป็นมันมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นไอดอลของเราคือ
อ่าครับผม
เราเกิดมาแล้วเราชอบเลี้ยงปลาเราเห็นไอ้รูปเนี้ยมันอยู่ที่ร้านขายปลาร้านหนึ่งในอำเภอบ้านโป่ง
อ่าครับ ครับ
จังหวัดราชบุรีเนี่ย
ครับ
แล้วมันก็เห็นแล้วอยู่ตลอดแล้วไอ้ปลาตัวนี้มันมีตัวจริงอยู่แต่ตัวนี้คือรูปของเขา
อ่าครับ เป๊ะมาก
เขาก็ใส่ตู้ไปตู้ละตัว แล้วก็ตอนหลังก็คือคงจะขายไปหมดแล้วอ่ะ
อืม ครับ
สักสามสิบกว่าปีที่แล้วไซส์นี้ตัวนี้ห้าโล
ครับ โอ้
แล้วก็เขาขายหมดแล้วแล้วทีนี้ผมมาขายปลาจนมาทำนู่นทำนี่มาเพิ่งจะได้รูปนี้มาประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ย
ใหญ่มากฮะ รูปรูปนี้ถ้าจริงๆเหมือนบรมครูป่ะเพราะพี่เข้าวงการจับธุรกิจถูกเลย
ด้วยผม ใช่ผมซื้อมา ใช่ครับแล้วแล้วแล้วผมก็ทำงานนู่นนี่ไป
นะเป็นไปได้นะ
แล้วผมมาเจอรูปนี้ปุ๊บผมเฮ้ยไอ้รูปนี้มันปลาตัวนั้นเนี่ยพอดีพี่ข้างๆร้านเนี่ยเขาเขาเขาซื้อมา
อ่า อ่าครับ ครับ
ผมรีบขอซื้อต่อเขาเลย
อ่าฮะ
ไอ้ปลาตัวนี้แบบประวัติยาวเลยครับเนี่ยถ้าเล่าให้ฟังอ่ะ
นะ ได้ทำธุรกิจที่ใจรักด้วยก็จับทางถูกด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วกลับมาเจอไอ้ปลาตัวเนี้ยเพราะร้านนั้นเขาเลิกไปแล้ว
อ๋อสุดยอดเลยนะ
แล้วไอ้รูปนี้กลับมาผมเฉพาะรูปสามพันห้า
รูปรูปนี้สามพันห้าสมัยก่อนถือว่าแพงนะ
ครับเป็นเรซิ่งเพเรซิ่งใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเป็นเงินสมัยก่อนนะอ่าครับผม อ่ะเดี๋ยวดูปลาต่อมานะครับ
ได้ครับ ลองดูตัวอะไรนี่ได้ไหม
อ่านี่นี่ฮะ
งวงช้างงวงช้างจมูกยาว
งวงช้างนี่น่ารักนี่อ่างวงช้าง
ใช่ครับ อันนี้เท่ๆเลยนะครับ
ครับผม
ใครชอบแบบเท่ๆแบบ ไม่ต้องเหมือนใคร
อ่าน่ารักนะ
ใช่ครับ
อันนี้พี่สันให้ให้พวกหนอนแช่แข็งกินป่ะฮะ
จริง ๆ แล้วอาหารเม็ดก็ได้
อ่านมันก็ได้ด้วย
อาหารเม็ดได้หมดแล้วครับเดี๋ยวนี้อาหารเม็ดหลายแบรนด์ที่แบบดีๆเยอะแยะเนี่ยครับ
อ๋อน่ารักมากเลยนะครับ
ใช่อาหารเม็ดดีๆผมว่าเดี๋ยวนี้ให้กินอาหารเม็ดแล้วแต่ถ้าถามว่าให้กินอะไรอะไรทะเลหนอนแดงแช่แข็งกินได้กินได้หมดครับเลี้ยงได้
อ๋อแต่ต้องเป็นอาหารเม็ดจมนะ
ใช่อาหารเม็ดจมจริงกินหมดแล้วครับพวกนี้
อาหารเม็ดจม อ่าต่อมาครับพี่
ลองหมดแล้วครับ ลองดูที่อะไรดีอะไรพวกนี้ก็ ไอ้พวกนี้ไหมพวกนี้เป็นไซส์ใหญ่หน่อยอาซักเกอร์ผีเสื้ออันนี้
อ่า ซักเกอร์ผีเสื้อ เวียดนามด้วย
ใช่ครับใครขี้เกียจ
อ่านี่ฮะ
ล้างตู้บ่อยๆก็เอาตัวนี้ไปช่วยหน่อยเก็บตะไคร่ดีอะไรดี
เวียดนามเลยตัวนี้เลยนี่ สวยมากนี่
ใช่ครับ ลายสวยพวกนี้
อ่าอย่างนี้ตัวกี่บาทพี่
ตัวหนึ่งราคาอยู่ที่หน้าที่หน้าร้านขายปลีกอยู่ตัวละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะเหมือน
ใช่ครับ
ยู เอฟ โอ ดีนะครับ
ใช่ครับ
สวยๆนะนี่เป็นเวียดนามด้วย
อันนี้ปีปีหนึ่งก็จะมีเข้ามาไม่กี่เดือนนะครับเป็นช่วงฤดูของเขา
ครับผม ครับ อย่างอย่างมากก็เข้ามาสิบสองเดือนนะพี่
ก็ ใช่ครับไม่เกินสิบสามเดือนที
โอเคครับไม่เกิน <laughs> โอเคแล้วพี่เออครับ
<laughs> อันนี้มั้งครับอันนี้มั้งครับ อันนี้โชว์โชว์ปลาหน้า
อ่าครับผมขออนุญาตข้ามนะพี่อ่ะ
ครับ เอาเลยพี่ตามสบายเลยครับ
น้องปลาโทษทีนะอ่าโอเค
ได้ครับ อันนี้หน้าร้อนครับ แต่ว่าหิมะตก
อ๋อเพราะเพราะอะไรครับพี่
เป็นโรคจุดขาวนะครับอันนี้
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องไปกลัวนะรักษาไม่ยากนะครับ
นี่ฮีเตอร์
อันดับแรกเราปรับฮีเตอร์ไปอุณหภูมิที่อยู่ประมาณสักสามสิบองศาแล้วกันครับ
อ่าอยู่เลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ใช้ใช้ยายาฆ่าโรคจุดขาว
แป๊บเดียว ซุปเปอร์เอ็ก
แล้วแต่เราจริง
ซุปเปอร์เอ็กอ่า
ๆมันได้หลายแบรนด์นะครับอะไรก็ได้เราคลุมไว้แต่ว่าตัวอุณหภูมิเนี่ยสำคัญสุด
ครับผม อ่าครับผม
เร่งเร่งให้วงจรชีวิตของจุดขาวให้มันจบเร็วที่สุด
ครับ
แล้วเราก็เติมยาฆ่าโรคจุดขาวอ่าใช่ครับจะได้ล้างไปทั้งตู้ครับ
วงจรพวกไข่ตัวอ่อนพวกอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆถ้าช่วงเนี้ยอากาศเริ่มร้อนแล้วไม่ต้องกลัวนะ
ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องกลัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะปรับปรับสภาพเขาก็จะหายไปหมดแหละครับ
เริ่มเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวปรับแล้วนะฮะโอเคครับ
พวกนี้โรคนี้ถ้าเกิดเราเห็นเร็วรีบรักษาก่อนเลยนะครับ
อ่าครับผมอ่าผมเห็นได้แวบๆนั่นน่ะ
ครับ อ่าอันนี้ทำเป็นโทษนะครับ
เห็นนี่ก็คิดถึงพี่โอ๊คเหมือนกันนะ
ใช่ครับ อันนี้เห็นแล้วหน้าเหมือนพี่โอ๊คเลยครับ
นะฮะเอ้ย
เอาไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่นะฮะคิดถึงพี่โอ๊คเพราะพี่โอ๊คแกแกมาขายประจำ
ใช่ครับใช่แกชอบแกชอบใช่ครับ
แกชอบนะจิโอฟากัส
ใช่ครับ ใช่ครับสายนี้พี่โอ๊คก็ชอบ
นี่อ่ากินกินหน้าดินนะพวกประเภท Earth Eater
สวยครับ ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้ก็คลาสสิกดีครับอันนี้หน้าร้านขายอยู่แปดสิบบาท
อันนี้ตัวเท่าไหร่พี่วสันต์ แปดสิบบาทนะฮะ
ใช่ครับ
นี่แปดสิบบาทเท่านั้น
ย้ำไปว่าวันนี้คือราคาพวกหน้าร้านราคาส่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าครับผมธุรกิจปลาส่งออกที่สุดยอดเลยนะ
ครับผม ครับสนุกดีนะครับปลาปลาส่งออกนี่เม็ดเงิน
ครับผมเป็นพันล้านนะ
เม็ดเงิน เม็ดเงินในคนคนเนี่ยไม่รู้ว่าที่เราเห็นที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ในอยู่ในจตุจักรที่เรา
อ่าครับผม ครับ
ที่เราขายกันในจตุจักรเนี่ยประมาณแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของวงการปลาสวยงามไทยเลยนะครับ
ครับ อ่าเข้าใจพี่ผมเคยยินว่าวงการเนี้ย
ครับ
สะพัดเป็นพันล้าน
โอ้ ไอที่มันมันเงินสะพัดอยู่ในในนี้มันแค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองจริงๆแล้วนี่ประมาณ
อ่าครับผม ใช่นี่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่ำมากถือว่าต่ำมากนะจากร้อย
ใช่ใช่ครับใช่ครับจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอีกที่เหลือเนี่ยมันคือส่งออก ไอปลาที่เราเห็นที่อยู่ในตลาดที่มันเป็นมาขายกันเนี่ยส่วนมากเป็นปลาที่เกินไซส์เป็นปลาที่ตกไซส์เป็นปลาที่ไม่มีจำนวน
อ๋อ ครับผม ครับ
แล้วก็เอามาขายกันในตลาดบ้านเราแต่ว่าหลักๆเลยที่เป้าหมายของเกษตรกรที่เขาเพาะกันเนี่ยเพาะเพื่อส่งออก
อ่าเข้าใจครับพี่ อ่าครับ
ครับประมาณนั้นเองคือถ้าเกิดไม่มีออเดอร์มาเนี่ยเขาก็จะไม่เพาะเพราะว่าเพาะมาทีมันได้เยอะมาก
อ่าครับ
เกษตรกรไทยเก่งครับ
เก่งนะ
อ่าอุณหภูมิอ่า
บ้านเรามันเขตร้อนด้วย
ดินน้ำดินน้ำลมฟ้าอากาศ
อ่าเป็น tropical fish อ่าโอเคครับ
บรรยากาศมันดีมากใช่อาหารการกินมันดีมากใช่ครับ
เนี่ยเป็นเถ้าแก่ปลอมตัวมาร้านเล่นะจำไว้ <laughs> เขาปลอมตัวมา
เดี๋ยวลองดูตัวใหม่ไหมครับนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ไหมครับตัวนี้
อ่ะ ต่อต่อนะฮะ อ่ะครับผมอ่ะ
ตัวนี้มาทางใต้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาจับธรรมชาติกระทิงดอกหมากส่วนมากเราจะเห็นอยู่ในถุงขายกันมองไม่เห็นสีสันไม่เห็นตัวอ่าเลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นกระทิงดอกหมากอ่ะกระทิงดอกหมาก นี่นี่ดูดูลายดอก
เรามาดูในตู้เนี่ยจะเห็นชัดเลยครับสวยมาก
อ่ะครับ ย้ำนะครับพี่วสันต์ส่งได้ทั่วประเทศด้วยนะ
ใช่ครับส่งได้ครับ
ส่งได้มาคุยกันหลังไมค์นะฮะ
ก็ลองมาคุยกันก่อนใช่ครับบางทีก็ว่ากันไป
สวยนะกระทิงดอกหมาก
สวยสวยกระทิงดอกหมากครับพวกนี้
อันนี้อันนี้กุ้งฝอย
กุ้งฝอยอันนี้จะใช่กุ้งฝอยกุ้งแช่จริง
กุ้งฝอยแช่ แช่ได้หมด
ๆแล้วพวกถ้าถามผมว่าเขาหัดกินอาหารกุ้ง ผมก็ให้กินได้นะอาหารกุ้งเขาก็ตอดกินได้นะเขาเขาก็จิกกินคล้ายๆเต่าแย่งงับปุ๊บปุ๊บเลยอาหารกุ้งจมน้ำใช่ครับใช่ครับ
อ่ะครับผม อ๋อก็ก็ก็ดีนะ อ๋ออาหารกุ้งดีนะครับกินแล้วก็ตัวล่ำดีนะเลี้ยงง่ายด้วย
ใช่ครับนี่ตัวละร้อย
ตัวร้อยเดียวเท่านั้นกระทิงดอกหมากนะฮะสวย
ใช่ครับกระทิงดอกหมาก ใช่ครับนี่ตัวนี้ถ้าเกิดตัวนี้มันมีในตู้น้อยไปหน่อยถ้ามีเยอะๆนะ
ๆอ่ะครับผมอันอ๋อนี่
กาลาลูฟ้าตัวนี้พอดีมันหมดไปแล้วในตู้ถ้าเกิดมีแน่นๆนะโหเกาะมือมองไม่เห็นมือเลยครับ
กาลาลูฟ้านะฮะ อ่าครับผม
พวกนี้จะสมัย
แบบคอยคอยตอดใช่ไหม
ตอดครับที่มาทำสปาครับ
สปาเท้า
ตัวนี้เป็นปลาเพาะแล้วสมัยก่อนนี้เป็น เอส พี จะเป็นปลาจับจากพม่า
อ่าครับผม
เดี๋ยวนี้จะเป็นปลาเพาะแล้วเป็นกาลาลูฟ้าแล้ว ตัวนี้จะไปทำสปา
นี่ฮะปลา สปาได้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้พอดีมันตักไปเมื่อกี้นี้มันเลยกลัวมันเลยไม่ค่อยเชื่องแล้ว
พี่โอเขาชอบ
ธรรมดานี่เอามือลงไปดีครับ
ฉะนั้นเรื่องเท้าเหม็นของพี่วสันต์ไม่จริงใช่ไหม
ใช่ไม่จริงครับ เพราะว่าผมลงไปทั้งตัวเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
เพราะลงไปทั้งตัวนะอ่าให้เขาตอด
ขาวทุกส่วนครับ อันนี้
อ่าโอเคครับพี่โอมั่วนะโอเคโอเค
ใช่ครับ ตัวนี้
ฉะนั้นเท้าไม่เหม็นเท้าไม่เหม็นอ่าโอเคฮะ
ไม่เหม็นครับไม่เหม็นตัวนี้เมื่อสักสักสิบปีที่แล้วนี่ดังมากนะกาลาลูฟ้า
อ่าครับผมกาบูฟ้า
ใช่ครับ
อันอันอันนี้ขายตัวสิบบาทใช่ไหมพี่หน้าร้านนะ
ใช่ตอนนี้อันนี้อันนี้คือหน้าร้านสิบบาท ถ้าจะซื้อเป็นแบบเป็นร้อยอะไรเงี้ยก็ประมาณตัวละห้าบาท
อ่ะ อ่าโอเคครับก็มาคุยราคาส่งหลังไม่นะ
ใช่ครับใช่อันนี้คือว่าเวลานั่นเราจะบอกได้ทำไมถึงมันมันถูกเพราะว่าเขาต้องซื้อจำนวนเพื่อจะเอาไปทำสปากันอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
ใช่ครับ
ดีครับตอดเท้าฆ่าเชื้อโรค
ใช่ครับ ดูอะไรต่อดูปลาช่อนไหมนี่
อ่ะอ่ะดูปลาช่อนนะปลาช่อนนี่นี่นี่
อันนี้เพิ่งจะได้มายังกระโดดอยู่ช่อนเจ็ดสี
อ่ะดูดูอ่านี่ นี่ช่อนเจ็ดสี อันนี้เป็นเจ็ดสีพม่าป่ะครับ
ไม่ใช่ครับเจ็ดสี่ไทยแลนด์ครับ
อินเดียอ๋อของไทยนะ
ไทยแลนด์นี่เลยครับ
อ๋อของไทยนะครับ
ใช่ครับ
ปลาตระกูลปลากั้งเหรอพี่
ปลากั้งเจ็ดสีนี่แหละปลากั้งไทยนี่แหละครับใช่ครับ
น่าเจ็ดสีบ้านเรานะโอเค
มองเห็นไหมเอ่ย
ปลากั้งตามท้องร่องเลยนะ
ใช่ครับปลากั้งปลากั้งปลาช่อนกั้งนี่เลยครับ
อ่าครับผมได้อยู่ครับอ่าผมครับได้อยู่พี่อ่า
ปลาช่อนปลาช่อนกั้งนี่เลยครับ
ช้อนกลางเลยนะฮะ อ่าเรามาดูอันนี้ตัวกี่บาทพี่
อันนี้ขายอยู่ตัวละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนี่ ถ้าเขาฟอร์มดีๆคีบเขาจะแดงเลยนะ
ใช่อันนี้มันแบบมาก็ซัดกันนิดหน่อยตัวจะลายลายใส่ลุ้งเลย
และและบ้านเราหัวจะใหญ่
ใช่ครับ เมื่อก่อนตอนเด็กๆนี่มันตกเล่นกันเลยมันเขาบอกห้ามกินนะปลาช่อนกั้งใครกินในหัวจะสั่น
หัวสั่นหัวสั่นใช่ใช่ผมก็ได้ยินกัน
ผมก็ไม่รู้คำว่าหัวสั่นมันคืออะไร
จริงหรือเปล่าไม่น่าจะจริงนะไม่น่าจะใช่ฮะ
ผมว่าไม่น่าจะใช่ครับ เด็กๆก็เหมือนเอามาหลอกกันครับ
ใช่ใช่
แล้วอยู่ในธรรมชาตินี่สีมันใสลุ้งเลยเขียวแดง
ผมผมผมจำนะเด็กๆผมเอาตั๊กแตนแถวบ้านตอนสมบูรณ์อ่ะตั๊กแตนเกี่ยวไอ้พวกนี้กินเลย
ครับ โอ้ชอบมันกินง่ายเลี้ยงง่ายมัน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 ตกได้ง่ายใช่
ชอบเลยใช่ฮะใช่ ตอน ตอนเด็กๆตอนเด็กๆนะตอนนั้นซ่าอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ครับมาดูนี่อ่านี่เทวดานะ
อันนี้เป็นพวกเทวดาที่เกษตรกรเพาะธรรมดาครับใช่ครับอันนี้ไม่ใช่เทวดาที่แพงๆ
แพลตินัม อ่ะครับผม อ่ะครับผม
เทวดาเนี่ยที่มันเราเห็นกันแพงๆเนี่ยก็มีแต่ เคอฟอติกกับไปปั่นตลาดครับ
อ๋อ <laughs> อ่าฮะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงเลยครับเทวดาเทวดาถ้ามามันโป่งแล้วตัวหนึ่งไม่เกินสิบบาทครับ
อ่าครับเทวดาติดไปปั่น
เทวมันปั่นโอ้โหมั่วไปหมดเลยทำให้ราคามันขึ้นครับแต่มันก็ดีทำให้มันขึ้นเลยทั้งทั้งแผงเลย
อ๋อแต่แต่พี่โอ๊คก็เป็นเทวดาอีกอีกประเภทหนึ่งนะอ่ะโอเคอันนี้เซลเล่นนะเดี๋ยวเข้าใจผิด
ใช่ครับผมผมก็พูดเล่นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้ว ใช่แต่ว่าเทวดาที่เขาที่เขาทำนั้นมันเป็นเทวดาป่าเทวดาที่มัน
เน้นนะเน้นเน้นสายที่
มันอ่าเส้นเส้นเส้นสายใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ยากหายากนิดนึง พิไรบ้าไอ้พาไรบ้าอ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าอ่าเราลองดูนะวันนี้เราดูคลิปนี้อยู่
ครับ
อนาคตอีกสิบปีมันก็อาจจะเป็นราคาพวกนี้ได้ครับ
อ่าครับผม
เพราะราคามันเห็นเห็นอยู่มันลงมาเป็นลงลิฟต์เลยลงมาแล้วเพราะเกษตรกรไทยเก่ง
อ่าครับ อ่าครับผม
เดี๋ยวก็เพาะกันให้ตึมไปหมดนะครับ
แล้วพี่โอ๊คเขาเน้นผู้มานาพิไรบ้าพวกอะไรแปลกๆนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเป็นสายสายพัฒนา
ไม่ไม่ใช่หรอกต้องต้องแก้ข่าวหนึ่งเดี๋ยวบางคนบอกว่าอ้าวพี่โอ๊คป่านนี่จริงๆตัวห้าบาทสิบบาทพี่โอ๊คเครียดเลย <laughs> เอาต่อนะฮะ
บอกอนาคตอนาคตอันนี้พวกซิว ซิวเพชรน้อยซิวเพชรน้อยจะมองเห็นผมมองเห็นยากหน่อยครับผม
อ่านี่ฮะซื้อเพชรน้อย อันนี้ฮะ
ครับผม
ซื้อเพชรน้อยนี่ฮะสวยๆนะตัวสิบบาทนะฮะ นี่สวยๆใส่ตู้ไม้น้ำได้เลย นะสวยๆนะ
ครับผม
แล้วก็นี่ปลาหมอสวยนะนี่ปลาหมอสวย
อันนี้เป็นพวก
ๆอ๋อสวยนะพอรวมตู้
ใช่ครับรวมตู้แล้วก็
จัด layout หิน
ใช่ครับ
สวยๆอะได้เลยนะนี่สวยมาก
ใช่ครับพวกนี้ถ้ามีหินมีอะไรนี่ background นี่สีขึ้นปึ๊ดเลย
ตัวยี่สิบสิบยี่สิบบาทอ่ะยี่สิบบาทเท่านั้นนะ
ยี่สิบบาทใช่ครับ ส่วนมากจะเป็นปลาที่เกษตรกรเพาะในทีมของเราเพาะกันแล้วเราก็เอามาช่วยเกษตรกรเราขายอย่างเดียว
ครับ อืม ถ้าพี่สันติดธุระอะไรบอกได้เลยนะพี่นะอ่าโอเคครับเดี๋ยว
ไม่มีไม่เป็นไรครับลองดูครับได้ครับ
ต้อนรับลูกค้าก่อน อ่ะ
ตัวไหนดีตัวนี้ตัวนี้ไหน
โอ้นี่ก็สวยพี่เอาตรงนี้ก่อนนี่นี่เรนโบว์นี่เรนโบว์นี่
อ่าตัวนั้นตัวนั้น ตัวนี้มันอาจจะรวมๆมั่วๆกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีตู้จะใส่แต่ว่ามันน่ารักใช่ครับ
โอ้น่ารักนะ
มี rainbow แดงมี
นะฮะน่ารักมาก
rainbow สองสีก็คือเป็นฝูงๆมันน่ารักดีย้ายไปก็ย้ายมาพวกนี้
อ่ะ อ่ะครับผม
ลองสังเกตดูเวลาดูนี่ดูตัวแดงๆไว้นะตัวแดงๆนี่ตัวผู้
อ่า ครับ อืมครับผม
เวลาตัวสีทองทองนี่มันตัวเมียนะไม่ต้องไปหาเลือกซื้อ
อ๋อครับนี่เทคนิคของพี่วสันต์นะ
พูดอย่างเงี้ย ใช่ครับบางทีก็เนี่ยก็มันคือตัวเมียแหละมันคือตัวเมียเนี่ยแต่ตัวผู้มันถึงได้เหลืออยู่เงี้ยครับ
อ่า อ่าครับผม
เวลาเลือกซื้อก็น้องซื้อตัวทอง
แล้วก็นี่ อูวาลูโอ้อันนี้น่าสนมาก
อ่าอ่าครับผม ตัวนี้ต้องให้แอดมินลองลอง
นี่นี่
present ให้หน่อยครับตัวนี้
อันนี้นะโตมาจะเป็นคาดคาดดำครึ่งหนึ่งเลยสวยๆนะ
ครับ
เป็นปลาหมอที่อเมริกาใต้
ใช่
สวยยิ่งโตยิ่งยิ่งสวยครับเป็นคาดดำครึ่งตัดตัดได้ดีเลยอะสวยมาก
ครับ ตัวนี้
น่าเก็บน่าเก็บ
ตัวนี้มันเป็นความชอบของส่วนบุคคลผมชอบเองแต่ผมไม่ได้เน้นขายแล้วผมชอบก็สั่งมาลงตู้ไว้
อันอันนี้เขาเด็กอยู่ไงถ้าโตโตประมาณเนี้ยอ่ะเริ่มฟอร์มออกแล้วประมาณสี่ห้านิ้วอะเริ่มออกแล้ว
ขาย ครับ ครับ คนถ้าเกิดคนไม่รู้ก็จะจะจะไม่ค่อยได้ซื้อหรอกเพราะก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่กับเรายันโตอ่ะใช่จริงๆแล้วสวยน่ารักใช่ครับ
อูวาลู จริงๆเขาน่ารักครับน่ารักอุ้ยโตใหญ่เป็นคืบเลยใหญ่ใหญ่เกินคืบอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้คือผมชอบเองผมก็เลยเอามาเลี้ยงต่อ
เขาเรียกว่าใหญ่เป็นฟุตเลยว่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โตใหญ่เป็นฟุตสวยมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้ปลาชอบส่วนตัวแต่ว่าขายคงจะติดอยู่มือนานหน่อยละเลี้ยงไว้
อ่ะ ครับผมนี่นี่มือขวานี่น้องอาทิตย์นะน้องอาทิตย์
ครับผม ตอนนี้ตอนนี้ใช้มือซ้ายอยู่นะ
อ่ะ <laughs> ตักปลาอยู่นะอยู่กับบิเชียอาบิโลนะบิเชียเผือก
ใช่ครับ ใช่ครับ Bichir albino ตัวนี้ไหมครับตัวนี้เป็นแพะจูลี่
อ่ะครับผมอ่ะลอง แฮชจรี่นี่
ครับอันนี้ไซส์พ่อแม่เราคัดออกมา
อ่ะครับผม เอาไปทำพันธุ์ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับได้แล้วครับจูลี่สังเกตดูนะกระโดงหลังจะเป็นสีดำนะคล้ายๆกับ
อ่า
Sterbai
อ่าครับผม
ถ้า Sterbai จะเป็นไม่มีกระโดงหลังดำสีส้มเขียวๆ
อ่าครับ อ่า
เหลืองๆเขียว
สเตอร์ไบต์จะปนเหลืองอ่อนๆอ่าตัวเป็นจุดๆทีๆอ่าต่อมาครับพี่
ๆอ่าเหลืองอ่อนใช่ครับใช่ ลายๆใช่ครับ ตัวนี้เป็น
นี่ดำแดง
ตัวนี้เป็นดำแดงครับ
ดำแดงนะฮะ
ดำแดง short body
อ๋อเป็น short body ด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็เพิ่งจะลงตู้สีก็เลยยังไม่ค่อยปี๊ดเท่าไหร่เดี๋ยวสักพักหนึ่งใช่ครับแล้วสักพักหนึ่งสักวันหนึ่งสองวันก็โหแดงมาก
อ่าครับผมรอนิดนึงรอนิดนึง อ่าอ่าเบื้องต้นตัวตัวกี่บาทนะพี่
อ่าอันนี้ขายอยู่หน้าร้านตัวละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะโอเค
ใช่ครับ
ครับผม
ดูตัวไหนก่อนดีเอ่ย
โหเยอะมากเนี่ยดูคร่าวๆกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ถ่ายรวมๆเนี่ยมีหลายฝั่งมากเลยเนี่ย
มันเยอะครับไม่กลัวจะอัดคลิปไม่ไหวแน่เลย
นะครับเอาคร่าวๆพอนะครับเพราะผมก็เกรงใจพี่วสันต์เหมือนกัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่ะนี่ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะดูนะฮะ
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยอันนี้ม้าลายเนี่ยฮะม้าลายมุกป่ะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ ม้ามุกม้ามุกหางยาว
ม้ามุกหางยาวด้วย
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัว original ไม่ได้ตัดต่อพันธุกรรมนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหา
สวยเลยนะฮะ
จี เอ็ม โอ ครับไม่ต้องมีไม่มีปัญหาตัวนี้เลี้ยงได้ใช่ครับ
อ่ะครับผม ไม่ต้องกลัวนะ
สวยนะตัวเขาสวยอยู่แล้วตัวเขาเป็นสีนี้เอง
ครับและหางยาวด้วย
หางยาวด้วยครับเป็นมุกมุกเป็นสีทอง
ใส่ตู้ไม้น้ำสวยเลยนะฮะ
ใช่ครับอันนี้สวย
อันนี้ตัวกี่บาทนะพี่
อันนี้ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทครับประมาณนั้นซื้อจำนวนก็นิดหน่อยสิบบาทอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ สิบบาทยี่สิบบาทนะ วันนี้น้อง YouTube ไม่มาครับเด็กยิ้มอารมณ์ดี
อยู่อยู่อยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้านอุปกรณ์ใช่อยู่หน้าร้านอุปกรณ์ครับ
อ๋ออยู่อีกร้านหนึ่งนะโอเคฮะ
ตัวนี้ไหมครับตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้แอดมินช่วยแนะนำหน่อยครับคืออะไรเอ่ย
เฮ้ยอันนี้แรมแรมไอ
ตัวนี้มันมัน
บูบูฮะแรมไอป่ะฮะ
มันไม่ใช่ครับมันมาจากซิลใบไผ่นี่แหละครับ อันนี้ปลาจับจากไทยนะครับจากบ้านเรา
อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับแอดมินว่ามันชื่ออะไรดีครับผมสั่งเขาจับมาเขาบอกผมซิลใบไผ่เล็กผมบอกไม่ใช่เถียงกันอยู่เนี่ยผมก็บอกเขาไม่ใช่ผมก็บอกว่าเป็นตระกูลแรมอาย
อืม ไม่ใช่ซิลใบไผ่ไม่ใช่อย่างเงี้ย ตาเป็นสีฟ้าด้วยนะตระกูลแรมไอ
ใช่ผมก็บอกแรมแต่ว่าทรงมันไม่ใช่ทรงมันไม่ใช่แรมอาย
ทรงไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมพาไปดูแรมอาย
พวก พวกเดี๋ยวก่อนนะลืมชื่อ
เดี๋ยวผมพาไปดูแรมอายเหมือนพวกตะหัวตะกั่วนะเหมือนพวกตระกูล
ใช่ใช่
เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่พม่าใบอันนี้เป็นใบไผ่ใต้ครับ
เนอะ
ใช่ใบใบมันเป็นทางใต้เขาจะเรียกใบไผ่เหมือนกันนะแต่ว่ามัน
ซิลใบไผ่ใต้เหรอครับ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะโหสวยอันนี้ตัวกี่บาทนะฮะ
ใช่ครับแต่เรียกไม่เหมือนกัน อันนี้ตัวสิบบาทเอง
สิบบาทนะ
ใช่ครับ
โหแต่สวยนะตาเขาฟ้านะครับ
สวยสวยจริงๆผมว่าสวยนะผมบอก
แล้วเขามีเหลืองแซมนะถ้ามองดีมีเหลืองอ่อน
ไอตัวนี้มันไม่มีคนใช้แล้วผมลองสั่งให้เขาจับมาเขาจับมามาใส่ตู้ปุ๊บใช้ได้เลยเนี่ยนี่
ๆอ๋อ นี่จับจับแม่น้ำทางใต้มาเลยนะสุดยอดนะ
ใช่ครับจากธรรมชาติจากในห้วยเนี่ยเป็นพวกปลาปลาผูใช่ครับ
ปลาป่านะไวคอตเลย เขาเขาจะมีแบบสีเหลืองตรงตรงหางด้วยนะ
ใช่ครับผมก็ยังว่านี่อันนี้มันเพิ่งจะมาใส่ตู้เลยยังไม่เห็นสีสันมากใช่ครับ
ตรงคีบหาง ใช่รอปรับตัวนิดนึงอ๋อไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ ตอนแรกเขาบอกผมผมไม่รู้หรอกเขาถ่ายรูปมาเราลองจับมาให้สักชุดหนึ่งซิจะดูว่าคืออะไร
น่าสนใจ อ่ะอันนี้น้องเขาตัวกี่บาทนะครับ
ตัวสิบบาท
สิบบาทเท่านั้นนี่สวยมาก
ใช่ครับ ไม้น้ำเลี้ยงได้อยู่แล้วพวกนี้ดูแล้ว
เลี้ยงได้ฮะไม้น้ำนะฮะสบายมาก
สบายครับสวยสวย เห็นก้างเลย เห็นเกือบเห็นเกือบทะลุเลย
ตาฟ้าก็หางเหลืองด้วย
ใช่ครับตาฟ้าหางเหลืองใช่ครับ
ใครเก็บ rare item คนเก็บนะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ต้องลอง
อ่ะถ้าส่งหลายตัวก็อีกราคาหนึ่ง
อ๋อราคาส่งค่อยว่ากันครับอันนี้เป็นราคาปลีกน่ารัก <laughs> ใช่ครับ
ราคาส่งทั้งเอายกตู้เลยนะ โอเคฮะนี่สวยๆหางโยงเห็นไหม นี่โอ้เยอะมากครับร้านนี่นี่หมอเชียร์นะครับดู
ครับมอเซียมเป็นโรคตาแดงไอ้ปลาตัวนี้
อันนี้เป็น short body ไหมฮะอ้วน
รักษาไม่หายรักษามานานแล้ว
<laughs> ตาแดงต้องหยอดบ่อยๆนะพี่
<laughs> ใช่ครับรักษามานานแล้วไม่หายอันนี้เอกลักษณ์เขาเลยครับตาแดงโคนหางจุดสีดำครับตัวนี้เป็นตัว
เออ น่ารักนะฮะน่ารัก หมอเชียร์
short body
short body ด้วย
ใช่ครับตัวนี้ใหญ่ประมาณสักเหรียญสิบ
ครับผม
สวยนะใหญ่เนี่ย
สวยฮะ
ใช่ครับอันนี้ยังเป็นไซส์เล็กอยู่ สีเงิน
อ่าครับผมสุดยอดเลยฮะน่ารักดี
สวยสวยตัวนี้ครับ
หมอเชียร์
มอฮอกเซียใช่ครับ
อ่ะเอาด้านนี้เลยครับพี่
ตัวนั้นก็เป็น blue tiger แต่เป็นตัวแพลตินัม
Blue Tiger Platinum นะฮะนี่
ใช่เป็นตัว ขาว
short body อ้วนเลย
เป็น blue ขาว
อ่าครับผม
สวยนะตัวนี้
อันนี้ตัวห้าสิบอะฮะ
ใช่ครับตัวละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะโอเคครับ
อันนี้เป็นราคาหน้าร้านแพงนิดแพงหน่อยอย่าว่ากันนะราคาเดี๋ยวพอเจอราคาส่งงงอีก
ครับ แล้ว อ่าส่งเป็นอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นตัวต่อตัวหน้าตู้
ใช่ครับเพราะว่าเวลาทำไมถึงต้องขายแพงเราต้องรักษาลูกค้าของเราไว้ด้วยเพราะว่าเวลาเขาเข้าไปเขามีค่าใช้จ่ายเขาต้องแพ็คเก้งถุงละตัวมั่งอะไรมั่งฮะค่าเดินทางค่าอะไรราคามันก็เลยขยับขึ้นไปตามนั้นอันนี้เป็น
อ่าครับ อ่าครับผม
blue tiger ครับ
อันนี้ Blue Tiger
blue tiger แบบนี้ครับแต่ว่าอันนี้
อ่าเนี่ย Blue Tiger สวย
เป็นตัวขาว ส่วนนี้เป็นตัวตัวตัว blue ธรรมดา
เป็นโรคเป็นโรคง่าย
ปลาบ้านเราเพาะเพาะปลาเป็นเป็นเพาะเพาะหมดแล้วครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นตระกูลปลาหมอ
ๆเนี่ยสวยๆนะ
โฟมคืออะไรอ่ะ
แหละครับ เป็นพวกตระกูลปลาหมอแคะ
โอ้
ไอ้ตัวนี้เป็น blue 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 ตัวนี้เป็น
ดูฮะ
blue ฟ้าตัวนี้เป็น
เนี่ยโอ้โหเนี่ยลูกค้าเติมเลยลุมร้านเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลยอ่าโอเคผมสุดท้ายนี้ฝากฝากขึ้นเพจนะครับ
blue ขาว อ่าได้ครับได้ครับ
อ่ะ แล้วก็ เพจนะครับทางร้านแล้วก็ YouTube อ่ะ
ได้ครับ
ชื่อวสันต์เลยนะ
ฝากด้วยครับ
ตันเจริญนะชื่อตรงเลยนะ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่
ฝากด้วยครับ ฝากด้วย
YouTube ตอนนี้ก็ follower นี่เรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับ
โอ้สุดยอดนะ
ไปเรื่อย
ไม่เกินปีน่าจะเป็นพันนะนะ
ๆครับ อยากได้เหมือนเนวาน่าครับ
โอ้โห <laughs> ในวันหน้านี่ทำผมว่าของพี่น่าจะไปไวกว่า
ครับผมพยายามอยู่นะครับ
อ่าโอเคครับ
ใช่ครับอยากรู้เรื่องอะไรก็
อ่าขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
สอบถามมาได้นะครับ อันไหนตอบได้ผมตอบให้
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอที่ร้านเล่
โอเค
นะฮะไปปลอมตัว
ได้
ปลอมตัวขายปลาต่อนะพี่โอเคครับอาฝากด้วยครับ
ได้ครับ ได้ครับเจอกันที่ร้านเล่ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ เนี่ยฟิตวินเดจนะฮะนี่ลูกค้าเต็มเลยดูดิโหมารุม
สวยนะ blue tiger นะ
มารุมมันเต็มเลยเห็นป่ะอ่า
อันนี้มันเป็น blue tiger แต่ตัวมันลอกมันเป็นลอกเป็นสีขาว
อ่าโอเคครับ บ๊ายบาย